สวัสดีครับผม พบกับมดเขียวชมไพร Channel นะครับ วันนี้พี่เขียวพาเจ้าราฟาเอลมาเสริมอาวุธลับอีกหนึ่งอย่างที่พี่เขียวได้มานานแล้ว แต่ยังไม่ได้เริ่มดำเนินการติดตั้งเลยด้วยกติกาอะไรหลายๆอย่างนะฮะที่ทำให้เจ้าราฟาเอลต้องวิ่งประเภททีม โดยวินเพลาเดิมๆ ทีนี้เดิมไม่อยู่แหละ ขอเป็นจรวดดีกว่า เพราะเราเตรียมตัวจะไปงานแนททุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าติดตั้งทันไหมติดปัญหาอะไรไหมไป test แล้วมีระบบมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวติดตั้งแล้วเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราพามาดูกันตั้งแต่ขั้นตอนการเริ่มเลยครับทุกคน เพราะว่าวันนี้ พี่เขียวนัดช่างไว้วันนี้อยู่ที่ อู่พี่ชาญ ช่างชาญนะฮะนี่พี่เขียวลากเจ้าราฟาเอลมาเข้ามาแล้ว แล้วก็เอาวิน จรวดติดหลังรถมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่เขียวหาตำแหน่งวางตรงไหนร้อยวินไปทางไหน ถอดวินเพลาออก เดี๋ยววินเพลาเนี่ยอาจจะมา แบ่งให้เพื่อนๆได้ใช้กันนะเดี๋ยวมาดูก่อนว่ายังไง ไปดูกันเลยครับ ไปดู หาช่างกัน งานกระจกงานรถที่ของรถของพี่กะเหรี่ยงนะพี่จ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่จ้าสวัสดีครับ วินเจอร์ เล็งว่าจะติดไว้ที่ตูดเลย แล้วร้อยไปด้านหน้าเดี๋ยวมาดูว่ามีช่องไปไหมยังไงตั้งท่าไหนเดี๋ยวให้ช่างเขา ลองทำท่าดูก่อนเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ดู เดี๋ยวให้ดูวินเผาเดิมก่อน นั่นนะทุกคนเห็นไหมฮะวินเผาเดิมมันอยู่ตรง นี่ แล้วร้อยสลิงไปหน้า ทีนี้ว่าโดยตำแหน่งตรงนี้ไม่สามารถที่จะใส่ เจ้าวินจรวดได้ พี่เขียวเลยจะมาใส่ไว้ตรงตำแหน่งด้านหลังนี่ ท้ายกันชนตรงนี้เลย แล้วร้อยไปด้านหน้าแล้วถอดวินเผาออก เดี๋ยวดูหาตำแหน่งกันอีกทีเดี๋ยวให้ช่างเขาลองหาตำแหน่งดูก่อน วินเพลาตัวนั้นจะถอดออกนะแล้วก็ร้อยสลิงไปข้างหน้าเหมือนกันตั้งอยู่ที่ตูด เดี๋ยวมาดูว่า ยกขึ้นแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงมีพื้นที่แค่ไหน นี่ครับเป็นตัววินจรวดของพี่เขียวเองใส่สลิง10 มิลประมาณ100 เมตรนะครับแต่พี่เขียวจะใช้เชือก ให้ดูระบบของวินเลยแล้วกันนะทุกคนอาจจะรู้ว่าวินต่างสงสัยว่าวินเพลาวินจรวดต่างกันยังไงตัววินเพลาเองเนี่ย มันวินเข้าและดึงออกทำงานคล้ายๆกันแต่ว่าตัวนู้นเองเขาจะเป็นลักษณะเฟืองในเป็นตัวหนอนที่ว่าวินแล้วเหมือนจะ หยุดค้างเนินคาเนินคาเกียร์อะไรเงี้ยเบรกไว้มันจะอยู่นะแต่สำหรับวินจรวดตัวนี้นะฮะมันไม่มีเบรก วินจรวด ส่วนใหญ่ดีกว่าเรียกว่าส่วนใหญ่มันจะไม่มีเบรก ทำงานเร็วเก็บวินเร็วต้องเก็บผ่านบ่อเลยถ้าเราไปเบรกกลางเนินกลางบ่อเนี่ยตัวรถถ้าเบรกไม่อยู่ตัวนี้มันจะไหล โลเนี่ยมันจะอิสระ เนี่ยตอนนี้มันจะเป็นเฟืองตัวที่ ใช้เรายิงลมเป็นก้ามปูถีบเข้าถีบออก เพื่อทำการล็อกวินเนี่ย เข้าใจกันง่ายๆแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวประกับที่ใช้จับยึดตัววินเข้ากับตัว body รถ ส่วนด้านนี้ก็ยึดจากเสื้อมันเลยเพราะตัวนี้เป็นเหล็กอยู่แล้วนะ อาจจะมีรูอัดจระบีมาให้ ตัวนี้มันจะฟรีตลอด เรียกว่าตัวนี้จะทำงานอิสระ ยึดเข้าตัว body นะฮะ จะอยู่ลักษณะนี้ ตัวนี้เป็นก้ามปูถีบเข้าถีบออกล็อกตัวนี้เป็นโร ใส่สลิง ตัวนี้เป็นเสื้อที่มีลูกเฟืองเกียร์อยู่ข้างในตัวนี้เป็น เพลาปั่น ก็จะมีรูถ่ายน้ำมันเติมน้ำมันเฟืองท้ายมาให้นะ ก็จะเห็นการทำงานของ วินจรวดครับจะทำงานลักษณะนี้ ทาจระบีไว้ แต่ตัวเสื้อมันเองเป็นเหล็กนะ นานๆไปอาจจะขึ้นสนิมอย่างเงี้ย ก็ต้องคอยหมั่นดูแลพ่นสีบ้างอะไรบ้าง นี่ว่าเฟืองตัวนี้อย่างหนาเลยนะ ขบกันแล้วเนี่ยโอกาสที่หลุดยากมาก แล้วระบบตัวนี้ใช้ระบบยิงลม ป้อง พอเราปกติแล้วมันจะอยู่ในลักษณะล็อกอย่างนี้พอเราจะใช้เราก็ฟรีเราก็ยิงป้องก็ลากโลวิ่งเลย ปื๊ดล็อกวินแป้งเนี่ยจะลักษณะนี้ <laughs> สิ่งที่คิดเดี๋ยวมาดูนะทุกคนว่าติดตั้งแล้วพี่เขียวใช้งานแล้วมันเป็นยังไง นะครับกำลังหาตำแหน่ง
เริ่มต้นก็มองสวยแล้วขึ้นจะพักลนต้ม <laughs> มาเชียว ไม่ได้ครับผม ทุกวันนี้เขาไม่อยากให้ชวนผมไปแล้วเขากลัว
ว่า สภาพนี้นี่กี่กิโลลิตรแต่สภาพนี้
วิ่งปกติพี่
เหรออ๋อน้ำมันปกติ
ครับ ประหยัดอยู่ครับ
เออ
มันได้เฟืองท้ายครับ
เออ
ก็ไม่เตี้ยเท่าไหร่นะเคียว ก็
มันไม่เตี้ยหรอกแต่โลมันใหญ่แค่นั้นเอง ถ้าสั่งโลรีบโลยาวมาก็ดี โลเล็กอะนะโลเล็กเลยยาวอะ
ดูยาวมันมีปัญหาพันหรือเปล่า ก็ไม่เท่าไหร่มั้ง เพื่อความปลอดภัยเรา ยัดเข้าไปก่อนนี่ ไม่ตกแล้วทีนี้ตกก็ไม่กลัวแล้ว ยังไงมันก็ค้ำตามขานะ
อืม เมื่อมันเห็นตัววินว่ามันขึ้นอีกได้ไหมพี่
ได้ยังไม่ได้เอา แต่ทีนี้ว่าเรา safety เอาก่อน เดี๋ยวมันทับ อย่างนี้ยังไงมันก็ไม่ตก
เมื่อวานลงมามืดเลยเหรอ
ทุ่ม2 ทุ่มลง
แต่นี่ก็ service ง่ายถ้าอย่างเงี้ยแต่ผมอยากให้ขึ้นอีกสักหน่อยหลบโลขึ้นไปสักหน่อย แต่พอเราลง
นี่โชว์โลเป็นไอ้นี้เลยนะรถไอ้ที่กับรถยกอะโลมันอยู่ท้ายไม่ได้แล้วก็วิน
พอเราลงเนินไอ้นี่มันจะขูดเนินขูดขี้ดินนะดิ เวลาลงร่องวีอ่ะ
อย่างที่ขึ้น ได้อีก2 นิ้วเขียว พอดีถึงขอบกระบะข้างบนนะ เนี่ย เห็นปะ ได้
ผมว่าเรือ
ได้ไม่ไอ้นี่
ทำไมก็ต้องเอาวินสองมอเตอร์ออก
เดียว เราเล็กตรงเนี้ยเราก็เปิดหลังออกให้แค่เพลากลางมันหมุนได้พอเนี่ย ขึ้นไม่ได้อีก เนี่ยขึ้นได้อีกประมาณ3 นิ้วอ่ะ
เดี๋ยวหาตำแหน่งแล้ว
ไปถึงปุ๊บไปหา
ได้เลย
วัดเลยว่าคนไหนชื่อสว่างเจอหน้าคนนั้นจ่ายตังค์แล้วขับรถกลับเลย ครึ่งหนึ่ง
โอ้ยทำไมซื้อรถง่ายจริง วิ่งไปหาชื่อสว่างแล้วก็คว้ากุญแจขับกลับเลยนะ
เพราะตอนนี้กำลังรออยู่ที่รถพอรถสตาร์ทติดขยับออกมา
พอดีแล้วพี่เนี่ย
พอใช่ไหม
รอจะส่งแล้ว
แต่ถ้าจะเอาขึ้นอีกเนี่ยเราก็เปิดนี่
ว่าเครื่องติด
เปิดเนี่ย ให้มันเข้าร่องมันเข้าทีนี้มันก็กันอะไรหลุดทุกอย่างจะไม่หลุดออกมาเพราะว่ามันอยู่ในร่อง
โอ้ยไปถูกไอ้นี่มันวิ่งทุกซอกทุกซอยเขาตรงเขาเจ้ามันยังไปเลย
แบบ ของหมอหมอมันก็พาขึ้นไปอย่างนี้เหมือนกัน
เออ
แล้ว
กำลังขึ้นไปแล้ว
ตอนนี้ปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปโผล่อยู่ข้างบนติ
ลงไปหามึงแล้วก็จ่ายตังค์ที่มึง 25,000 ครึ่งหนึ่งก่อนเลยจบ
ดตัวกระบะเลยนะ
แต่ต้องทำข้างล่างกันฟูข้างล่างอยู่ดีแหละอีกเส้นหนึ่ง
ข้างล่างก็นี่
กันสลิงมันห้อยมาแล้ว
ไงมัน
มาปิ้นออกนอกไงพี่
มีรูน็อต นี่ไงก็เราก็ เส้นเดียวยิง พาดไปนู่น
เรียบร้อยแล้ว นี่เลย โลลอยๆอยู่นี่เลย ลื่นปื๊ด
ลื่นนะ มันก็ไม่น่าเกลียดนะเกี่ยว
ได้อยู่เพราะมันโค้งหลบมุมอยู่พี่ เดี๋ยวไปหาที่เทสกันว่าเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเหลือตัดต่อเพลากลางตัวปั่นแล้วเดี๋ยวจะลองให้ดูนะฮะทุกคน โอเคนะครับนี่คือวินจรวดเรียบร้อย ตั้งแล้ว นี่สองปล่อยเบาๆ อ๋อ นั่นคือฟรี พอแล้วเดี๋ยวเติมมันเฟืองท้ายก่อน เดี๋ยวพังมาโถเอ้ย แต่ก็ขอบคุณพี่ชาญด้วยครับขอบคุณครับพี่ชาญ
ครับผม
ขอบคุณครับเพราะว่าให้พี่ชาญเร่งให้เลยนะฮะไปงั้นเราขึ้นไม่ทันเทรลเลอร์แน่ ก็
เติมเชื้อก่อน
จะเติมหัวเชื้อละ ตอนแรกไม่มีเนี่ยวินประมาณทดประมาณ 4.1 แล้วนะ พอเติมหัวเชื้อไปเนี่ยโอ้โหเหลือ1 ต่อ 1 เลยอะ วิ่งปี๊ดเลยนะพี่ ช่วงล่างมันจะยุบซ้ายพอพี่โยกด้านซ้ายเนี่ยช่วงล่างมันยุบขวา
มันจะสลับกันไง
มันแทงส่วนกันอยู่อะถูกไหมอย่างเงี้ยดีไหม
ปกติ
อย่างนี้คือช่วงล่างยืดยุบดีนะที่ว่าผมว่าทำไมข้างหน้าผมยกล้อวันนั้น ข้างหลังมันยุบนี่เอง
ถ้าเราจะไม่ให้มันยกล้อเราต้องใส่ กันกระแทกข้างหลัง ชิด
อ๋อให้มันยุบซะก่อนให้มันชนซะก่อนนะ
ยกปุ๊บมันจะไปนั่งไงมันก็จะไม่ยก
นี่ผมปล่อยอิสระนะมันเลยยุบเยอะจัด
ใช่แต่ทีนี้มันก็จะมีข้อเสียการกระแทกชิดเวลามันกระแทกอะ เวลาเราปั๊มนะมันก็โดนก้อนอย่างนี้ปั๊มมันก็
ขึ้นคัสซีเลยนะ
เพราะส่วนมากเขาจะใส่กันกระแทกห่างแล้วเนี่ย พอมันเอียงก็ถึงไม่ได้ หนักแล้วนะเกี่ยวนี้
หนักกว่าหน้าไหม
เรานี่ใส่มากกว่าถอดแล้ว เนาะเห็นไหม ซื้อ ตวงใส่ใต้ท้องไม่ก็ หาเผา ถ้าวินเผาก็ดีอย่างลาก ต้นไม้ได้
ลิ้นเผาแน่นอนอะ
มีกันหมดแล้ว นกก็มี
นอพี่ออกตูดอยู่แล้วพี่เลย
เนี่ยก็ทรงนี้อยู่แล้ว นี่ก็ตอนที่ทำก็คิดแล้วเราคำนวณแล้วเรายังไม่ได้ใช้แต่ ขอห่อไอ้ที่มันมีออกตูด อย่างน้อยมันพอนั้นเราไม่ต้องไปวิ่งหาใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันได้เปรียบไง
ถ้าเราตั้งเป้าไว้วินเผาแล้วมันยังไงมันก็
ใช่ เราก็วางแผนตั้งแต่ตอนคิดจะสร้างแล้วไง
ใช้ได้
ไม่ใช่สร้างเสร็จที่ผู้ยันเขาไปหาซื้อ แปะโปะโอ้โหบานนะ
อืม
นี่เกี่ยวทำแบบนี้แล้วคนอื่นเขาเห็นเขาแม่เรียนเลยเนี่ย
อะไรด้ามดึงเนี่ย ด้ามดึงพวกพี่ๆเขาก็ใส่กันมาอยู่บ้างแล้วนะ แต่ว่าตอนแรกผมก็ลังเลอยู่ว่าผมยังไม่เห็นตัวจริงไงว่า มันพอเขาติดตั้งแล้วมันยากง่ายแค่ไหนไงดึงลักษณะไหนไง ผมก็โทรเช็คกับไปพี่ตะว่าได้พี่6 ล้อแข็งปักเลยดึงอยู่แล้ว
ที่ไหนได้พอมาใส่ไอ้นี่ทดแล้วเบาวิวเลยทีนี้ แทบไม่รู้สึกอะไรเลย
ดึงคล่องเลยอะ อย่างเงี้ยดีไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องอะไรอะ ไม่ต้องห่วงเรื่องปั๊มลม
แล้วอย่างหนึ่งมาอยู่อย่างเงี้ยมันมีปัญหานะมันแก้ไขง่าย
ไฟติด ไฟดับอย่างเงี้ย
มึงว่าสลิงไม่ไอ้นั่นมาทำงานก็ ถีบเลย
เตะปังเลยนะเชือกมัดไว้ก็ล็อกแล้วอะ
ถ้าเรากลัวตรงนี้เสียหายแล้วก็ทำตูดไว้หน่อยเพราะตูดมันไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนี่เวลาไปแข่งใช่ไหม มันเหมือนหน้า
เดี๋ยวค่อยเอาแป๊บโอบไปน้อยหนึ่งยื่นมากันมันเวลาถอยกระแทกต้นไม้เนินดงเนินดินหน่อย
ห่อหน่อยนะ
ใช่
เนี่ย ห่อลงมาแบบกันเหมือนคล้ายๆกันเพิ่มเหมือนกันชนอีกหน่อยนะ
ครับ เนี่ยผมทำแค่ช่วงตรงกลางนั่นแหละนี่แหละตรงก่อนไฟท้ายนั่นแหละ ตรงช่วงที่ว่าไอ้สลิงมันอยู่แค่นั้นแหละทำกันไว้เฉยๆหรือไม่ต้องกันหรอกตัวนี้มันก็ทนได้เนี่ย แข็งซะยิ่งกว่า กระแทกปักไม่รู้สึกหรอกเนี่ย
พูดถึงมันก็แข่งกันได้เนี่ยนะ
แข็ง
คุ้ม ใช้ประมาณลิตรครึ่ง
ตรงท้ายนะ
สรุปแล้วก็คือ
เสร็จแล้วครับทุกคน
นะต้องไปรุ่นก็ได้นี่เกี่ยวนี่ ปลด ถึง ไม่ต้องคันนู่นก็ได้นั่นจริงๆนะเนี่ย เหมือนมันคันข้างบนมันหน่วงไว้ให้ ใช่ไหม ปิดตำรา
ล็อก อันนี้ฟรี อันนี้ล็อก
อันนี้ล็อก อันนี้ล็อกหักมาล็อก ตัวนี้ฟรีนี่ ดึง
โอเค เรียบร้อยเสร็จสับ
ถ้าให้นิ่มๆมันสวยนิดหน่อยนะใส่วาล์วสปริงตรงนี้สักตัวนะ เวลาปุ๊บมันก็จะดีดล็อกเอง วิ่งกดเด้งขึ้นไป
มันจะดีดฟรีอะดิ
ล็อกดินี่ท่านี้ล็อก
ท่านี้ล็อก
ก็สปริงอยู่ข้างในนี่ใช่ไหมแต่ไม่ต้องแข็งมากไง
อ๋อยันไว้นะ
พอเราผลักปุ๊บพอเราปล่อยปุ๊บมันก็ดีดปึ๊กพอเรากดไว้เงี้ยมันก็ดีดบึ้งรอเข้าไง อันนั้นเดี๋ยวค่อยไป ก่อน ตอนนี้ เก็บของขึ้นรถก่อน
เรียบร้อยครับทุกคน แต่มันส่งท้ายแล้ว นี่เลยครับ เสร็จแล้ว โอเคทุกคนแล้วก็ลุยกันยันมืดดึกเลยนี่ก็ ล่อไปทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวเรา รับคาริเบียนกลับบ้านเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ ต้อง เตรียมรถสำหรับไปลอง test ดู winch ของเราว่าทำงานดีไหมอะไรยังไง แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ชาญมากๆเลยครับผมที่เป็นคนประกอบวินตั้งแต่เริ่ม ติดตั้งเรียบร้อยจนมายันเดินสลิงตัวดึง แล้วก็เติมน้ำมันเช็คนู่นนี่นั่นอะไรเราเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวไปลอง test กันว่า ระบบการทำงานจะเป็นยังไง สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนเลย ขอบคุณพี่ชาญอีกทีครับผมพี่ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมดเขียวชมไพรด้วยครับผมวันนี้ลากันไปก่อนเลยสวัสดีครับ